มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ความคืบหน้าเรื่องน้องชมพู่ ไม่เกิน 10 วันจับแน่ค่ะ เรียกได้ว่าเดินทางมายาวนานนะคะสำหรับเรื่องของน้องชมพู่ที่หลายๆคนยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะ ระหว่าง 7 เดือนที่ยังไม่สามารถหาคนทำน้องชมพู่ได้นะคะหลายๆอย่างเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิจารณ์อย่างหนัก มีการแบ่งออกเป็น2ฝ่ายทั้งฝ่ายผู้สูญเสียเองและก็ฝ่ายผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคมค่ะ ล่าสุดนะคะทำให้รู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เมื่อเพจทนายโนบีทนายที่เคยลงพื้นที่กกอกบ่อยครั้ง ก็ได้โพสต์ความคืบหน้าเรื่องน้องชมพู่อีกครั้ง โดยระบุข้อความว่า หวยจะออกที่ใครไม่เกินวันที่ 10 มกราคม 2564 จะมีความเคลื่อนไหวคดีน้องชมพู่อีกครั้ง คนร้ายนอนเครียดอย่างหนักอีกแล้ว ถึงกกอกจะหนาวแต่คนร้ายร้อนรุ่มแล้วตอนนี้ แฮชแท็กงานนี้ตำรวจจัดเต็มจัดหนัก แฮชแท็กใช้ทุกอย่างที่สามารถ แฮชแท็กเป็นพยานหลักฐานได้ แฮชแท็กนับถือเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย แฮชแท็กเก่งกาจไม่แพ้ชาติใดในโลก ใครนอนไม่หลับไม่รู้แต่คืนนี้ทนายนอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ ปลอทนายเป็นหวัดนะ เว้นระยะห่างด้วย หลังจากทนายโดบินะคะได้โพสต์ต่างก็มีชาวโซเชียลติดตามเรื่องน้องชมพู่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะทนายโนบิก็โพสต์เรื่องสำคัญระบุว่า เครื่องจับเท็จจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 734/2553 แม่โจทก์และโจทก์ร่วมจะมีร้อยตำรวจเอกหญิงดวงฤทัยผู้ชำนาญด้านเครื่องจับเท็จกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้ตรวจพิสูจน์จำเลยเป็นพยานเบิกความ เป็นคดีที่น่าติดตามพิพากษายกฟ้องดังนั้นลำพังอาศัยพยานหลักฐานจากเครื่องจับเท็จเพียงอย่างเดียวไม่อาจลงโทษจำเลยได้ต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบจนศาลสิ้นความสงสัยจึงจะพิพากษาให้จำเลยรับผิดได้อย่างไรก็ตามหากว่ามีความคืบหน้าทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าจากทนายโนบิและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ